กับสบายดีพอพี่น้องกับสบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีเบอรสุภุสุคนนะพี่น้องเนาะพบพ่อกับเบาตายอีกแล้วพี่น้องเลยบรรยากาศยามเศร้านะพี่น้องเนาะตอนนี้กับหลังจากฝนตกเศร้าพี่น้องเลยฝนตกหนักพายุเข่าแห้งพี่น้องเลยฝนตกหนักน้ำขึ้นน้ำถ่วมเมื่อไรพี่น้องเลยน้ำสีถ่วบ้านเลยฝนตกหนักพี่น้องเลยน้ำ หลากน้ำลายเลยพี่น้องเอ้ถถยถ่วมไปเบิร์ดทงหายทงนาหนุบันนะี้มันช่ถ่วมบ้านไอ้ลีเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบ้านนีโอ้โอตูออ้น้ำลายลายพี่น้องเอ้ยถ่วมเบิร์ดและหายหนาก็ได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เรากำลังชี้ยางครับเพรามีพี่น้องเบิง้ง,งหายเบิร์ดนาพี่น้องลงมาเบิ่งมืม่เศร้านี่พี่น้องเอง้ย น้ำเต็มอายนะพี่น้องฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งหลายพี่น้องเลยอ๋อโต๊ตาถ่านพอนองปานินนี่กันถล่มเรียบร้อยพี่น้องเลยน้ำบ u o น้ำของเต็มไหลไปแต่ฝั่งเซลสักพี่น้องเลยปูปลารน้ำน้ำกะแต่สนันกันอยู่ทำแมวทีตึกสุดลงไปทีตึกสุดนายอุ้ยนี hey, ่กันถล่มพี่น้องเลยมาข่าวสากันยังมทันทึกส่วนค่ะองเความีให้ให้ส่วนผสมให้ส่วนผสวเนาะ

ไหลลวดพี่น้องไอฝนตกมาแห้งน้ำไหลลวดอันนี้เรายังเห็นปลายเขายังไม่ได้ถูกปลายเขาพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละเนาะอ่าตัวนอกเต่าก็ใช้ลุกได้นะอืมได้อยู่คนว่าน้ำจะไหลลวดไหลหลวดเนาะเอ้ยทุกคนงานฝนไหลจริงเลยไหลกว่าทุกขั้นเนาะน้ำมาไหลกว่าทุกขั้นพี่น้องน้ำไว้เต็มเลยเตือนไหลล่วนพังเลย มันเป็มืกันพี่น้องเลยนำหวยมาแห้งขำได้พี่น้องแบบนี้นพี่น้องสัตว์มุดมาเลยพี่น้องเลยโอ้โหยอดเลยพี่น้องแห้งขนาดเลยพี่น้องเลยอันนี้เป็นฝั่งหน้าพี่น้องกะลิปปุบต้นเขาไปเลยเนาะน้ำหอยไรเงี้ยเลยโอ้โตจอดเลยพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นฝั่งของหน้าเขาะพี่น้องหน้าเขาอยู่ฝั่งทางอีกเบื้องหนึ่งพี่น้องเลยโอ้โตพี่น้อไปน้ำมาแห้งหลาย เต็มมคองทางไนเป็นนาดำแด้วันอีกเนาะนาดำแด้วันอีกนนาเต็มอายเนาะมนาหลงกหลเขาหลุดเนาะแถวนี้ะส่เห็นกบเขาเลยเไหมันกบเขากะเลยเนาะครือว่าเห็นลายก็้นอกต่ากมันตึกระดุกนาะไหมาเป็นหลากหลายเนาะแวก็าพี่น้เงไปหลอเพี่น้องเลลอเิ่แถวกับล่แถวนานี่เลยเนาะเพาะันส่วัวฉนได้ฉันไดปมาณนำมีฉันได้ฉันได้อเลโอ้ยนะยดิถืออยู่คือลคือลเนาะฝนตกงานไรก็ต้องอัน

สามแดแค่นึ่เสียงแรบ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 ไปดโอ้ยสองเจ็สองเลยปานมาดูอีกเนาะวานย่อได้ตลอดเลยดิสามน่สามสี่โอ้สุดดีพี่น้องเลยหมายเงี้ยก็ถือว่าหมานี้เริ่มพี่น้องนัเป็นหลายเนาะว่านับมันวนเด้พี่น้องท่านี้ก็มาเบิ่งท่านี้พี่น้องเลย ไอ้นั่นตากาว่าเรียบร้อยพี่น้องเลยไม่เหลือเนาะกะให้ยังพี่น้องเยให้เหาดําสําเร็จก่อนเรียบร้อยกัน่วมบ่ลายมือก็บ่เป็นหยังพี่น้องเยยังพอได้อยู่ยังโอเคอยู่เนาะงแต่ว่า่วมลายมือ่วมลายมือก็ือว่าตายพี่น้องเยมก็บ่เป็นหยังเนาะมนี่ถือว่ายังโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ตาย โอ้นกเต่าถือปลาใหญ่ไปเบิ่งก่อนอืมนกเต่าถือปลาใหญ่พี่ mm. น้อยเอาพี่เอาพี่ขึ้นมาเถอาโคพี่โอ้ถือตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาขึ้นเถอาโคเขึ้นเถอาโคอย่าไปชูนมันอย่าไปชูนมันมันสิโดดขาดนะเออเออมาแล้วมาแล้วเขินมาพี่ขึ้นมาพี่เขินพี่ เห็นไหพี oh. uh. ่อ so ๋อยอดเลยจับเอาจับเอาปลาปลาลุงเลยต้องงงไงหนึ่งกูอกลับกู้กลับไปป้าก่อนพี่น้องเลยป้าน้องเต่านี่ยเยอะขึ้นมาด้วย โอ้โหพี่นอ้องเลยเต็มของอะไร่างเงี้ยลายอยู่นี้พี่นอ้องโอ้ปลาห่อขึงของเลยพี่นอ้องเลยมีแต่ปลาเก่งเนาะปลาเก่งปลาขาวพี่นอ้องเลยดูว่ามัน,ม,นมันอยู่พี่น้องเลยถือโตใหญ่พี่นอ้องมาให้เพิ่นกำลัาางสี้เอาขึ้นไปขังไว้เนาะขนาดเกเรพี่นอ้องเลย อ๋อส oh, so. ตัวใหญ่ครับอีนีสําแข่งเลยพี่น้องเลยตอนนี้น้องเต่ากำลังชินลงไปตึกอีกเนาะเอาปลาใหญ่ขึ้นมาเมียนพี่น้องเลยลังชินลงไปตึกต่อของก็จะเอาลอยน้ำไปใช่หมพี่น้องเผื่อบใบป้าตายเนาะถือปลาดุกใหญ่พี่น้องเลย ừ, đây là phi long bà kê, nhảy nó chỉnh bà khảo phi long ơi bắt nhạc cạn nhằm xin ơi ừ, thử đi đây đi ô đại đó nhảy nó Pó, tôi phi long ơi điện bùm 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 ดีแต่สะดงบกขาดเนาะหันย่อขึ้นวิดนามมันกระโดดใส่พอดีขาดเลยพี่น้องเยยกอีกเลยยกอีกบัดหนึ่งถึงอยู่บาทละสองบาทละสามใช่ไหย ปานนี่กับบหาเลาะเบิ 8, nah ่งให้เ <được> บิ <for S 2> ่งหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังได๋แน่แหละเนาะโหอ่าเถียงหน้าพ่อน้องบิวก็หลวด้พี่น้องหลหลักเนาะหลหลักเียงหน้า้พี่น้องเอาเหือมาเตรียมแม่นเลยเนาะเหือกเหือเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยให้ซีซานี่แหละเนาะอากาศยามเ้าแบบสิพี่น้องเอ้ย ฝนตกบดคืนเนาะพายุถล่มหนักพี่น้องเอ้ยน้ำไหลหลากเต็มไหลเต็มนาถือว่าถ่วงบดที่พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นกหาปลาต่อเลยพี่น้องเอ้ยนากับบ่อดดำเนะาะทำแม่มันก็ตึกอยู่พูนผู้ทางหนักอเลยพี่น้องเอ้ยกูปลากะ น้ำขึ้นปลาขึ้นปลาลายหลไอหน้าขานี่กระถ่วมแล้วเป็นอะไรกันกันกระถว่วลายมื่นเที่ว่าโบเป็นอย่างขั้เาหนารับวิวถั่วไปด้ว ถ่วมถุงแล้วพี่น้องเลยต่อลายอยีูที่พี่น้องเลยแล้วก็รอเบิ่งก่อนพี่น้องจักมือจักสิลดเนาะทันนี้ก็เอาเหอเอาอยางมา ใส่ของใส่ยังเมียนเนาะน,นีเป็นเหือยาวที่เ่าเห็ดเม่นตอนก่อนๆนนะพี่้องเลยประมาณนี้เนาะเพรได้ขี่เพราะได้ขี่ย้ำน้ำขึ้นนี่แหละพี่น้องเลยเห็ดปลาไหวเนาะเฮือกับประมาณสองสามเล็บอะไรพี่น้องเลยเห็ดใบเนาะเพื่อน้ำท่วมน้ำยังพี่น้องเลยแต่สิได้มี อันเฮือมีอยังขี่เนาะส่วนไก่ส่วกนกากงอยตจำต้นไม้ต้นต่อ,ตอพี่น้องเลยจำมองไรเป็นโนนเป็นสูงเนาะมาทางนี้นะพ่ายฝั่งกระตึกอยู่ทางหุวยหน่อยที่ทางท่อบายนี้ปลาลุงลังขึ้นมาทางนี้เนาะสบายดีพี่น้องลังเติบใหญ่ทางท่อทางทาง,ทางหุวยนอ่อยเนาะ ú thử dụ nó. à cho phi nói ấy, ừ, ui cái tước đi thang này phi nong thử dụ ấy. thang này là phi nong này. ừm mẹ cái tức. thang này phi bằng thả mẹ đại cứ bờ đại nó bằng căn phải nội anh cứ hủy nội nó đây hủy nội hủy na còn à, đường đơn lại phải nội đây bờ mền hủy na không hủy na không cứ hủy nhảy hủy nhảy nằm cái hang phải nội cầm lăng nhục thì nó sự chưa bao tôi phải nội để dù, thuộc, lên, tức ừ. Cảm đếm yên long tui dù năm nhục thế này. Nằm nó bỏ thử, bạn này Cảm nhục bát nèm kia nóng kia nóng thử thử nó, bỏ thử. บ่เถิกถ่อกว่าใหญ่เนาะไผหน้าเฮาพี่น้องเอ้ยไผหน้าเฮาสิถิกกว่าน้ําก็ทวมหน้าพี่น้องเอ้ยน้ําท่วมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยให้หน้าากะเนาะอีกคันว่ามันบ่มาอีกกะประมาณ2-3มื้อกระบกแล้วเนาะบกกบตายพี่น้อคันว่า2-3มื้อคันว่าท่วมเป็นอาทิตย์นึงเลย่ตายเพี่น้อ มาเบิ่งปลาแถวแม่น้ำกันพี่น้องเบิ่งปลาแถวแม่น้ำกันพี่น้องเลยมาได้จะโตแล้วเนาะน้องเตาา่าเขาได้จะงานคล้องเห็ดใหม่มาคืนนี่พี่น้องบ่าวตายเห็ดแถวแม่มาเบิ่ง,งกันน้าก,กัดตึกพี่น้องเลยแต่ชาวเศร้าเอาขึ้นไปแล้วโอ้น้ากระลงเมาจริงพี่น้องโอ้แต่ปลาอย่างี้ปลากุ้ง ง่ายเนาะแมนกระลงมาหวาังปบะดุนี่แหละพี่น้องเอ้หวังขึ้นไปเลยรอบหนึ่งเนาะแมนขึ้นไปเลยรอบหนึ่งพี่น้องเอ้นาอุ้ยกระบอกเลยครับพี่น้องเอ้ถ่วงเบิร์ดเลยเบิรงของท้าแม่แล้วเขาไปเบิรงของอุ้ยต่ออีกพี่น้องเอ้ผลงานบ่ได้หลายชำ้นไดเลยเนาะเอฟซีเลยพี่น้องเอ้น้ำขึ้นก็หาปูหาปลาน้ำบกกระดำให้ยดับนาน ต่ออีกพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแบบสี่หลตามธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบสี่หลพี่น้องเอ้ยเฮาต้องปรับโตให้เขากับธรรมชาติเนาะยามหนับกับหาปลาพี่น้องเอ้ยยามแหล่งกับหาหน่อไม้หน่อตอกเนาะกุจิหล่อหนมกุจิหล่อจีนายพี่น้องเอ้ยจีโป่เนาะก็เท่าโอ้อุ้ยเพิ่อนกระถือได้พี่น้องปากขย e n ลาหลายลายปานไดหละเบิ yeah. ่งเบงดูโอ้เห้เบิ่งผลงานเบิ่งกรดูลงมาแต่เศร้าเลยโอ้เสือรลดปลดโอ้รถใหญ่น้องนงก็ลงมาอีกโอ้เสือปลด น้องเต่าถือปลาใหญ่พี่น้องเอ้หองหลันถุกเลยอ้น้องหนุ่มเบิ่งปลาอุออยน้ำการพี่น้องใครด้วยอืมโอ้ปลาอุยเรไเด้วพี่น้องเอ้กูปเยอะพี่น้องมานขักปลานีใครก็ได้ารพี่น้องเอ้ ลิ้เนาะน้อ,นอเต่าถือปลาใหญ่ห้องลันถุงเลยพี่น้องเลยก็เทว่าหมันอยู่พี่น้องเอ้ยอาเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮากาับสีรคขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวตายทำคลิปต่อ,ตอไปในเด้อพี่น้องพบก,ก,กันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวตายสิรคกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อเม่พี่น้องไปก่อนเนาะก็ภาพบรรยากาศงามสวยจักหน่อยแบบสเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยนน่ำตัวมน่ำทุ่มเลยพี่น้องเอ้ยลาไปก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณถูกคอมเมนต์ถูกกำลังใจถูกการติดตามหับสมเดอ้อพี่น้องเดอบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย